อ่าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ทั้ง ทั้งคนในเซิร์ฟ สเตเกียนไมครับและ เพื่อนๆทุกคนนะครับ ผม MroLYZTv จากเซิร์ฟสเตเกียนไมครับวันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับ การซื้อของผ่าน EMPShop นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เพื่อนๆต้องเข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี เอ็ม พี ช็อป ดอท เน็ต นะครับ พอเข้ามาเสร็จนะครับ จะเจอหน้าตาแบบนี้ครับ นี่แบบนี้เลย ถ้าสมมุติ อยากจะซื้อของ อยากซื้อของใน ในเซิร์ฟสเตเกียนไมครับนะครับ กดตรงนี้ครับ เนี่ยครับจะมีอย่างนี้สินค้ามาสินค้านำเสนออย่างเงี้ยครับ ถ้าสมมุติอยากได้ของสเตเกียนไมครับก็กดอันนี้ครับ กดเสร็จนี่ครับ ก็จะเป็นหน้าอย่างนี้ขึ้นมา สมมุติ จะซื้อเซตไวริส ยี่สิบแปด วัน กดที่สั่งซื้อเลยนะครับ หรือว่าจะกดเข้าไปที่นี่ก่อนเพื่อจะดูรายละเอียดต่างๆที่อยู่ข้างในนะครับ นะครับ กดสั่งซื้อเลย นี่พอกดเสร็จเห็นไหมครับ จะเข้ามาอยู่ในสินค้าในตะกร้านะครับ นี่แล้วก็เราก็กดสินค้าในตะกร้าเสร็จ นี่ก็จะขึ้นมาอย่างนี้ ถ้าสมมุติอยากได้เพิ่มอีกสักชิ้นก็กดนี่เป็นสองนี่แล้วก็ราคาจะเพิ่มขึ้นด้วย แต่ผมตังค์ไม่พอ สิบบาทจะไม่มีเลยนะครับ อ่า แล้วก็ไปกดที่ ส่งโค้ดผ่านอีเมลนะครับ กดไปเลย แล้วกดสั่งซื้อสินค้า นี่ นี่ครับ ก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมา ถ้าเกิดใครไม่มีนะครับ กดตรงนี้ หรือไม่ก็กดล็อกอินทาง Facebook อ่ะ ผมจะสอนนะ เข้าที่สมัครสมาชิกฟรีนะครับ นี่แต่ส่วนของผมนะครับ มี รหัส มีไอ้นี่เหรอครับ เขาเรียกว่ามีอะไรอะ มีโปรไฟล์ของผมอยู่แล้วนะครับ ก็เลยมันล็อกอินเข้ามาให้เอง พอสมัครก็สมัครง่ายๆอะครับ เหมือนสมัครทั่วไปครับ ใส่อีเมล password รหัสอะไรอย่างเงี้ย อืม พอเข้าอันนี้มาเสร็จ ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ ให้ใส่อะไรอย่างนี้ เนี่ยครับ ก็กดไปใส่ชื่อผู้สั่งซื้อ ชื่อในเกมอะครับ หรือว่าถ้าใครไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟ ถ้าใครไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟ สั่งซื้อพวกของอะไรอย่างเงี้ยครับ ใส่ชื่อจริงไว้ก็ได้ครับ ชื่อจริงนามสกุล แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ที่อยู่ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ใส่ไป พอใส่เสร็จแล้ว ก็จะขึ้นตรงนี้ให้ครับ แล้วก็ กดอันนี้ไปนะครับ แต่ผมมีอยู่แล้ว ก็เลยต้องกดตรงนี้นะครับ นี่ พอเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ข้อมูลการจัดส่งนี่ครับ ส่วนโค้ด โค้ด เดี๋ยวผมจะอธิบายทีหนึ่ง ต้องใส่อีเมลให้ถูกต้องนะครับ ใส่อีเมลให้ถูกต้อง โค้ดจะไม่ถูกส่งไปยังอีเมลนะครับ บอกไว้ก่อน สมมุติเพื่อนๆเป็นบัตรทู เป็นบัตรทูแบบ มี มีบัตรทูหนึ่งร้อยหมดเลย จะให้ทำยังไงใช่ไหมครับ นี่ก็ใส่ตรงนี้ไปเลย ใส่อย่างนี้นะครับ ข้างล่างก็ใส่อะไร ใส่รหัสบัตรไป ใส่รหัสบัตรไป แล้วเขียนข้างๆว่าหนึ่งร้อย แล้วก็เขียน อย่างนั้นนะครับ แล้วก็กดกดยืนยันการสั่งซื้อ พอยืนยันการสั่งซื้อเสร็จ นี่ครับ หน้าเนี่ยครับ ที่ทุกคนจะต้องงง นี่ ถ้าเกิดเป็นบัตรห้าร้อยเลย ก็จะง่ายหน่อย พอเข้ามาก็แค่ใส่ตรงนี้ก็จบ แต่ถ้าเกิดใครไปซื้อบัตรร้อยหนึ่งมา มันคงไม่มีหรอก นะ แบบเผื่ออาจจะเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ย พอ พอเข้าหน้านี้เสร็จนี่ครับ จะมีเลขออเดอร์ใช่ไหมครับ เข้าไปที่อีเมลนะครับ เข้ามาที่อีเมลเสร็จเนี่ยครับ เขาจะส่งมาเลย นี่ รายการการสั่งซื้อ อะไรเนี่ย หนึ่ง อะไรเนี่ยครับ ก็เอาตามนี้ไปเลยครับ เอาเลขตรงนี้ หรือไม่ถ้าเกิดใครกลัวแล้วก็เอาใส่ไปอย่างนี้เลย ครับ เข้ามาใส่ตรงนี้ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ อีเมล อีเมลที่ให้ส่งโค้ด รหัสบัตร TrueMoney ครับ ก็ใส่แค่นี้แหละครับ แล้วก็กดเติมเงิน ส่วนใคร ใครที่จะสั่งซื้อผ่านทางแบบชำระโดยธนาคารเนี่ยครับ ก็ดูตามนี้เลย เนี่ยครับ นี่ครับ เนี่ยรายละเอียดการซื้อ TrueMoney นี่ครับ นี่ถ้าเกิดมีข้อสงสัยหรือปัญหาอะไรก็คลิกที่นี่นะครับ ส่วนใครที่ ใครที่มีบัตรเครดิตนะครับ หรือว่ารวย หรือว่าหน้าตาดีขึ้นมาอีกนิดนึงระดับหนึ่ง ก็กดอันนี้เลยครับ นะครับ ชำระผ่าน PayPal บัตรวีซ่า บัตรอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ต้องค่าธรรมเนียม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมโดนมาแล้ว เข้าเนื้อเต็มๆ นะครับ พอใส่เสร็จก็กดชำระ กดเติมเงินเนี้ยเสร็จก็จบเลยครับ รอโค้ดเขาส่งเข้าอีเมลนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ สั่งซื้อง่ายๆ นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ขอลากันไปก่อนนะครับ ข้าวเช้ายังไม่ได้กินตื่นมาก็อัดเลยนะครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ฮิว